สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถโตโยต้ามือ2นะคะ วันนี้นะคะเอมมี่นะจะมาอัปเดตรถ Toyota Vios น่าใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เลยนะเป็น Toyota Vios 1.5E นะคะ Minor Change ปี 2017 เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะเราตั้งขายในราคาอยู่ที่ 379,000 บาทค่ะนะคะ 379,000 บาทนะคะออกรถฟรีดาวน์0บาทนะคะดาวน์ 0% ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 บอกเลยนะคะว่าถูกมากๆเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวเราไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าสภาพสวยงามแล้วน่าใช้งานยังไงนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะกระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีดำนะคะพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลางนะคะกระจังหน้าด้านล่างนะคะเป็นกระจังหน้าสีดำเหมือนกันนะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ นะพร้อมไฟตัดหมอกนะคะโรงงานนะคะไฟตัดหมอกโรงงานมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะป้ายทะเบียน6กไก่จจานนะคะ3797กรุงเทพมหานครค่ะนะเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะล้อแม็กอลลอยโรงงานนะเป็นแม็กสีควันบุหรี่นะค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะ ไม่มีรอยกินถนนไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะสภาพดีทุกสี่ล้อเลยนะคะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวนะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะสะดวกสบายดีนะคะพับเก็บปรับไฟฟ้านะคะ ด้านในนะคะบอกเลยว่าด้านในสวยงามมากๆเลย Toyota Vios นะคะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะตัดกับสี rose gold นะคะสวยงามนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังสีดำนะนี่เลยค่ะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะส่วนเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่ก็ค่อนข้างสภาพดีเลยนะเบาะผ้ากำมะหยี่ค่อนข้างจะระบายความร้อนได้ดีนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหลัง นะคะที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ กระจกนะคะทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่เลยนะคะก็ค่อนข้างใหญ่โตกว้างขวางนะ คะเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ Toyota Vios นะน่าใช้งานสุดๆนะคะ คันนี้เป็นสเปค 1.5 ตัว E นะคะ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 17 มีเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง 2 จุดด้วยกันค่ะนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED นะคะมีโครเมียมนะคะคาดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามนะ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะคะกับราคานี้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นะคะไม่เกิน 7,000 เลยนะคะ สวยงามนะสวยงามเดี๋ยวพาชมนี่เลยค่ะยางอะไหล่ถุงมือแม่แรงเรามีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยพวกนี้นะ เรามีของให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบอกเลยว่าที่บริษัทเรานะคะมีท่านเลือกเยอะมากๆเลย Toyota Vios นะมีสเปคตัวโลตัวกลางตัวท็อปมีหมดเลยนะคะ รอยน็อตฝากระโปรงตามจุดต่างๆนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะเดิมจากศูนย์โรงงาน 100% ค่ะนะคะเดิมศูนย์โรงงาน 100% แน่นอนนะคะคุณลูกค้าขานะสามารถเอาเลขรถคันนี้นะคะเช็คตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะคะว่ารถมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะคะรับประกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะรองรับน้ำมัน E85 นะคะ91 95นะคะ ก็เติมน้ำมันได้ประมาณนี้เลยค่ะนะคะในกลุ่มของเบนซินนะคะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน ไม่เคยเป็นรถวิ่งแก๊ปวิ่งไลน์แมนวิ่งอะไรไม่มีนะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 170,000 โลนะคะ170,000 โลเท่านั้นนะคะรถบริษัทนะคะสภาพสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ สำหรับนะคะก็ใครที่กำลังลองมองหาคันนี้นะ Vios เนี่ย รถน่าใช้งานนะ เครื่องยนต์1,500นะคะเครื่องยนต์1,500สีสวยๆเลยนะให้ชมสีใกล้ๆกันเลย สีบรอนซ์เงินนะคะสภาพดีนะคะคันนี้นะ นะภาษีพรบต่อให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วสนใจการออกรถนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะทุกจังหวัดเลยนะ เพียงแค่ลูกค้านะคะดูรถให้ถูกใจจองเข้ามานะคะเราส่ง marketing ไฟแนนซ์เซ็นฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะอนุมัติลูกค้าก็สามารถลงมารับรถได้เลย หรือว่าให้เราส่งรถสไลด์ให้กับลูกค้าก็ได้นะคะ มาอีกถ้วยหนึ่งรอบนะคะคันนี้นะ Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2017 นะคะ ราคา 375,000 บาทนะเลขไมล์ใช้งานไป 170,000 กว่าโลนะคะคันนี้นะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6-7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะใครสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะนะคะลิงก์ ID Line เอมมี่ก็มีนะคะ ด้านล่างใต้คลิปนะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากมาลองขับรถนะคะอยากมาทดลองดูรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยซอย 95 นะคะ บริษัทเราเนี่ยนะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ